ครับส่วนในข่าวชาวใต้นะครับนะช่วงของทันข่าวชาวใต้นะครับลองยิงออมมาเลยข้าวกันนะครับวันนี้นะเริ่มต้นกันที่จังหวัดพังงาก่อนครับข่าวสำคัญทำบุญตักบาตรพระสงฆ์101 รูปนะครับถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิยาเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาณวัดสามัคคีธรรมครับโดยเมื่อแรกแต่ว่านะครับนายทะเลิงศักดิ์นุชประอ้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบหมายนายเอกรัฐลีนะครับได้รับมอบหมายนะครับจากนายเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาในฐานะประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์101 รูปในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาณวัดสามัคคีธรรมหรือวัดป่าซานตำบลแม่นางข้าวอำเภอคุระบุรีโดยมีข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนภาคเอกชนและประชาชนร่วมพิธีครับ
จังหวัดพังงาได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทพระสงฆ์101 รูปค่ะแรกวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งพระสงฆ์ทุกรูปค่ะได้ปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรม ปฏิบัติศาสนกิจเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ส่งให้จากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ทางจังหวัดพังงาค่ะก็ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาค่ะสามารถจะรวมถวายจตุปัจจัยทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดสามัคคีธรรมหรือว่าวัดป่าซานได้ตลอดโครงการ จนถึงวันที่ 23 มกราคม 2566 นี้ค่ะพี่เบาเกลียง
นะครับ
นะคะก็รวมกันทำบุญตักบาตรกันได้นะคะ
ผม